ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ ยำไก่บ้านสูตรเหนือครับผม วัตถุดิบในการทำยำไก่บ้านก็จะมีดังนี้ครับ มีไก่บ้าน ขมิ้น ตะไคร้ ต้นหอมผักชี ข่า ยอดมะแขว่น ผักไผ่ หรือผักแพรวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำไก่มาเผาเอาขนออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็นำไก่มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ทำการสับไก่ให้เป็นชิ้นตามที่ต้องการได้เลยครับ ก่อนจะสับไก่ขอเลี้ยงผีเขียงสักหน่อยครับผม ทุบตะไคร้ขมิ้นใส่ลงหม้อ แล้วใส่เกลือกับผงนัวตามใจชอบครับ เติมน้ำเปล่าพอประมาณแล้วหลังจากนั้นก็นำมาตั้งไฟได้เลยครับ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วใส่ไก่ที่เราสับไว้ได้เลยครับ เราจะต้มไก่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ ช่วงเวลาที่ต้มก็จะมีฟองขึ้นมาตักทิ้งได้เลยครับ ไก่สุกได้ที่แล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อน รอจนกว่าไก่จะหายร้อนนะครับ หลังจากนั้นให้นำไก่มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้พอดีคำครับผม นำต้นหอม ผักชี ยอดมะแขว่น ผักไผ่ มาหั่นไว้ครับ วัตถุดิบพร้อมแล้วมาเริ่มยำกันเลยครับ นำเนื้อไก่ ผักที่หั่นไว้ใส่ลงในหม้อได้เลยครับ ใส่พริกลาบสูตรเหนือลงไป1ถุงครับ ลองชิมรสชาติดูครับ ขาดเหลืออะไรใส่เพิ่มได้เลยครับ สุดท้ายครับนำมะแขว่นกับกระเทียมมาโขลกแล้วใส่ลงในหม้อ ช่วยให้ยำไก่มีกลิ่นหอมเพิ่มความนัวมากขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูยำไก่บ้านสูตรเหนือครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครัวหลังเขาด้วยนะครับ